ไหนๆก็มาแล้วไม่อยากไม่อยากให้เสียเที่ยว
ครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาที่อู่ Nack Automotive อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่แน็กครับ
สวัสดีครับ
รบกวนพี่แน็กแนะนำตัวครับพี่
ครับก็ Nack Automotive Shop อะครับ ก็ตามเดิมเลย <laughs> หลายๆคนก็น่าจะรู้จักอยู่ครับ
ครับผม วันนี้ก็เรียกไงเผอิญผ่านมาเนาะแล้วเราก็มาเจอกับรถ custom สองคันนี้ที่ ดูคอนเซปต์ที่แรกอาจจะต่างกันแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกันพูดถึงสองคันโดยรวมก่อนพี่แน็กสองคันนี้ได้รับโปรเจกต์มันยังไงบ้าง
อ่า อันนี้ลูกค้าก็คือให้คอนเซปต์มาเลยอ่า และอ่าลูกค้าหลายๆท่านเขาจะรู้อยู่แล้วของของทางผมอะก็คือเหมือนกับว่าให้ custom จบโปรเจกต์ทั้งคันเลยกับทางผม
ครับ ครับ
อ่าเขาก็ให้โจทย์มาลักษณะว่าอ่าอยากได้รถ chopper ที่เป็นรูปทรงรูปแบบโอ
ครับ
s คูล
ครับ
อ่าก็มันก็ตายตัวแล้วครับ รูปแบบ chopper old school เป็นลักษณะแฮนด์สูงสูงมี
ครับ
sissy bar ข้างหลัง
ครับ
อ่าเบาะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเราเหมือนกับว่าร่วมดีไซน์ร่วม ออกแบบ
ครับ
กับลูกค้า อู่ทั้งผมก็คือรับออเดอร์มาก็สร้างมาเป็นคัน
ครับซึ่งโจทย์ของในเคสนี้ก็คือมาเป็นคู่แหละแต่ว่าความต้องการก็อาจจะแยกกัน
ครับ ใช่ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าเป็นแฟนกันด้วย
สองคันนี้เป็นแฟนกันใช่ทีแรกเขาทำทำทำคันนี้ก่อนครับแฟนเขาแล้วก็เขาทำให้แฟนผู้หญิงพี่ผู้หญิงก็คือเป็นเป็นคันนี้อีกคันหนึ่ง
อ๋อฮะ ครับ ครับ นะฮะ โอเค
ครับ
โอเคมาเริ่มต้นที่คันนี้เขามีชื่อคอนเซปต์หรือว่ามีอะไรที่สะกิดพี่มาก่อนไหม
ก็ไม่มีครับแค่แค่อยากได้ว่าแค่ว่าอ่าเขาก็เลือกเรื่องของเครื่องเครื่องยนต์ที่เขาจะนำมาทำรถเขาก็คืออย่างคันนี้ครับก็คือเป็นอ่าฮาร์เลย์เดวิสันนะครับอ่ารุ่น
ครับ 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 ครับ
Shovelhead
ครับ
อ่าพันสามร้อยสี่สิบซีซี ครับแล้วก็
ก็คือเลือกตัวเครื่องมาก่อนเลย
ใช่
โดยที่อย่างอื่นบอกว่าแล้วแต่ช่างเลยหรือเปล่า
ไม่ครับ
โอเค
อ่าในการ custom เนี่ยแต่ของแต่ละคันแล้วก็คืออันเนี้ยมันเป็นงานสร้างใหม่ทีเนี้ย
ครับ ครับ
เราเหมือนกับว่าให้ลูกค้าได้ custom ไปกับทางเราด้วย
ครับ
ลูกค้าออกแบบชอบแฮนด์แบบนี้ชอบถังน้ำมันรูปทรงนี้ชอบเบาะแบบนี้อยากได้ท่อไอเสียแบบนี้บังโคลนล้อแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้อ่าลูกค้าให้โจทย์เรามาเราก็
ครับ ครับ ครับ
ทำตามโจทย์ของลูกค้าด้วย แล้วก็เป็นในการดีไซน์หรือว่างานศิลปะที่จากทางอู่อ่ะอ่าอันเนี้ยทำอยู่แล้วด้วยโดยตรง
ครับ ผมลงขั้นตอนการทำงานดีกว่าอาจจะเห็นภาพมากกว่าที่พูดว่ามาจากเครื่อง
ครับ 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 ครับ
เสร็จปุ๊บทำอะไรกับโปรเจกต์นี้ต่อไป
อ่าก็คืออันเนี้ยเครื่องก็คือผมก็จะนำเข้ามาจากทางต่างประเทศนะครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บเครื่องเราก็เอามา overhaul มา
ครับ
อ่าจัดการเรื่องเครื่องให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บงานหลักๆของทางอู่ก็คือสร้างเฟรม
ห้า
อ่าสร้างเฟรมนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าจัดทรง ก็คือเอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมา
ครับ
ถังน้ำมันแฮนด์ sissy bar บังโคลนล้อหน้าหลัง
ครับ ครับ
ชุดเกียร์ระบบขับเคลื่อนทุกอย่างเราใส่ลงไปในตัวรถได้รูปทรงที่ต้องการตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการอย่างนี้แล้วก็
ครับ
อ่าถัดมาก็รื้อทำสีเอามาประกอบ
ครับ
จบด้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วทำ ควบคุมเอกสารสรรพสามิต
ครับ
เรียบร้อยโดยตรงครับ
พี่แน็กนิดนึงก็คือพอมีตรงเครื่องมาปุ๊บเนี่ยเฟรมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จบทีเดียวไหมคืออาจจะต้อง confirm กับทางส่วนของเจ้าของไหมว่าพี่ทรงนี้พี่ชอบหรือยังหรือว่าอะไรประมาณนี้ป่ะพี่
เฟรมของผมหรือว่าของแต่ละคันแต่ละ แทบจะฮาร์เลย์ทุกรุ่นเลยเฟรมจะเป็น standard
อ๋อ
สังเกตดูรูปทรงรถแต่ละคันจะเปลี่ยนแปลงไปนอกจากเป็น part ต่างๆต่างหากที่เอามาใส่ในตัวรถ แต่เฟรมจะเป็น standard original เลยครับ
โอเค Nack Automotive ถ้าเกิดว่ามาทำที่นี่คือตัวเฟรมจะตรงรุ่นกับจะตรงคอนเซปต์กับเครื่อง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาดูจะไม่แบบ มันมันคนละเฟรมหรือเปล่าวะหรือว่า
ใช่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 
custom เพี้ยนไปจากเดิม
ใช่ครับ
ก็คือสมมุติว่าสังเกตจากค่าย Nack Automotive คือพี่แน็กจะคงรูปแบบนี้ไว้
ใช่ครับ เฟรมของผมไม่ใช่ว่าเป็น original ของทางอู่อย่างเดียวนะคือเป็นเฟรม
ครับ
original ก็คืออ่าหมายถึงว่าเรา draft แบบมาจากเฟรม original ของ Harley Davidson เลยอ่าแล้วก็เราก็คือมาทำเป็นมี
ครับ
jig มีอะไรของเรา ซึ่งทุกคันที่เป็น
ครับ
Harley Davidson ในบล็อกเครื่องแต่ละเครื่องของเขาเนี่ยเฟรมจะออกไป
ครับ
รุ่นสู่รุ่นเลย แต่ถ้าที่เห็นว่าทำไมแต่ละคันไม่เหมือนกันมันก็จะไม่เหมือนกันเรื่องของแฮนด์เรื่องของบาร์หลังเรื่องของท่อเรื่องของเบาะเรื่องถังน้ำมันทีเนี้ยรูปทรงรถ
ฮะ ทรง ฮะ ครับ
มันจะเปลี่ยนแปลงไปเลย
ครับพี่
ใช่
โอเค เฟรมจบแล้วเครื่องจบแล้ว
ครับ
แล้วก็ทีนี้กว่าจะจัดทรงให้ได้ตามที่เจ้าของเขา เคาะไว้เนี่ยพี่มีการ
ครับ
คุยกันนานไหมกว่าจะจบในแต่ละส่วนเล่าให้ฟังทีพี่
ส่วนใหญ่ไม่นานครับก็คือมันเป็นในรูปแบบมันมันถูกวางแบบมันถูกบล็อกแบบไว้แล้วว่ารูปแบบโอสคูรูปทรงโอสคูมันจะต้องเป็นแบบนี้รูปแบบทรง
ครับ
bobber มันจะต้องเป็นแบบนี้ทีเนี้ยมันจะให้โจทย์กันไม่นาน
ครับ
ก็คือชี้จุดกันแป๊บเดียวแหละแล้วก็มันก็ ออกมาตาม step ได้เลย
ลูกค้าเขาก็จะเรียกว่าไงกำหนดของที่เขาชอบมาอยู่แล้ว
ใช่ ลูกค้าบางท่านจะต้องบอกว่าบางท่านเขาอ่าเสพงานพวกนี้อยู่แล้ว ก็คือจะคุยกันแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย
ครับ
แต่บางคนก็มีนะครับในลักษณะที่ว่าชอบรูปแบบนี้ก็คือให้ทางผมจัดการให้หมดเลยเอาตามคอนเซปต์ทางอู่เลยอะไรเงี้ยอย่างแบบนี้ก็มีเหมือนกันครับ
ครับ มีของอะไรที่เป็นของหายากของมีราคาที่พี่หามาใส่ในคันนี้บ้างไหมฮะ
จริงๆแล้วของผมไม่ได้ว่ามีของหายากหรือว่าแบบเหมือนพวกรถวินเทจที่เขาจะต้องหาของเก่าๆ rare item แบบอะไรอย่างเงี้ยมาใส่มาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่รถ
ครับ
custom ที่ผมทำมันจะเป็นงานอะไรงานสร้างซะมากกว่า
ครับ
ที่เราเอามาใส่กับตัวรถ
ครับ
อ่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีครับ
แล้วอย่างเบาะนี้ก็คือ
สั่งทำครับ ก็คือผมก็จะทำเป็นอะทำเป็นโครงเหล็กด้านล่างเสร็จปุ๊บก็อ่าเอาไปหุ้มเบาะท่อไอเสียอย่างเงี้ยอ่าก็ทำจากทางอู่เลย
อ๋อ ครับ ครับ
sissy bar แฮนด์ทุกอย่างก็คือจะทำจากทางอู่เลย
ครับ ครับ
มีถังน้ำมันมีบังโคลนเนี่ยครับอ่าอันนี้มี
ครับ
vendor ทำให้ครับ
อืม ครับ จริงๆผมจะถามพี่แน็กว่าตรงไหน custom บ้างเนี่ย ถ้าจะพูดคำนี้ก็คือ <laughs> ก็แทบแทบมาทุกจุดเลยทีเดียว
มันใช่มันทุกจุดเลยใช่ครับก็มีอย่างสปริงเกอร์หน้าแหละครับอ่ามันจะเป็นงานอ่าของรถวินเทจนอกอยู่แล้วอ่ามันมันมันมีออเดอร์เข้ามาได้เลยครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นออเดอร์จากต่างประเทศเหมือนกัน
พี่ใช้เวลานานแค่ไหนในการทำให้มันจบ
สี่เดือนครับ รับออเดอร์มา มีการวางมัดจำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือ
ครับ
สี่ เดือนจบเลย
ซึ่งก็ตามปกติก็จะประมาณนี้แหละ สามถึงสี่ เดือนเวลาที่มีคนเอาโจทย์มาให้พี่
ใช่ครับ อย่างอย่างอย่างมากสุดก็คือบวกไปไม่เคยเกิน
ครับ
หนึ่ง เดือนครับ
ผมถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าในระหว่างที่พี่เคาะกับพี่เขาอะกว่ามันจะจบอะในเรื่องเอาของอันนี้ใส่ปรับนู่นปรับนี่อะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ท่านนี้เขามีเขาเรียกว่าไงมีอะไรมาแก้ไขพี่ค่อนข้างเยอะไหม
ครับ มีครับทุกคนมีอยู่แล้วครับอ่าบางทีอ่าจุดนี้บางทีท่ออยากได้ยกสูงมากกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยบางทีอ่า
ครับ
reference จากจากทางรูปจากอ่าทางสื่อใช่ไหมทีเนี้ยมันอาจจะในลักษณะที่ว่าบางทีอาจจะเตี้ยอาจจะต่ำทีเนี้ยพอมาทำกับตัวรถของลูกค้าแล้วบางทีลูกค้าอาจจะขอช่างแน็กขอเอาสูงขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมยาวนิดนึงได้ไหมแฮนด์อยากได้งุ้มลงอีกนิดนึงอะไรเงี้ยมีครับมีมี
ฮะ ครับ
บางทีรถเสร็จแล้วก่อนที่จะรื้อทำสีเนี่ยแน็กส่วนใหญ่แน็กจะลูกค้าว่างไหมครับอ่ามาลองนั่งรถดูหน่อยเพราะว่าเออส่วนสูงเราคุยกันเรียบร้อยแล้วพี่สูงเท่านี้เท่านี้ทีเนี้ยผมก็วัดระยะให้ได้หมดทุกอย่างแหละแต่ทีเนี้ยอ่าเพื่อความสบายใจแล้วก็เราจะได้พอทำรถเสร็จปุ๊บไม่ต้องแก้ไขแล้วให้ลูกค้ามานั่งลองคล่อมดูเลย
อืม อืม เวลาวางเท้าแล้ว
ใช่
มือจับองศา
ใช่ถูกต้อง
พอมันจบจากนี่ไปแล้วมันก็จะจบไปเลยครับ
ทีนี้ มันมันก็คือเราเซ็ตรถอย่างเดียวละไม่ต้องมานั่งปรับแก้เรื่องพักเท้าเรื่องแฮนด์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำละ
ครับ ครับผม
ครับแต่ถ้าเกิดบางท่านไม่ได้มามีเวลามานั่งจริงๆเนี่ยบางที มันงุ้มเกินนะครับ อยากได้ออกไปอีกนิดนึงแขนมันงออะไรเงี้ยมีครับมีมีแต่ก็จุดนั้นก็เรียบๆง่ายๆครับ
ครับ
แก้แก้ไขง่ายไม่มีอะไร
ครับ ได้ข่าวว่าพอคันนี้ทำมาสักแป๊บหนึ่งแล้ว
เดือนเดียวครับ
อ่า แล้วก็ก็มีคนนิดว่าขอเพิ่มอีกคันหนึ่ง
ก็นั่นแหละครับเขาเหมือนกับว่าทีแรกทำไปคันนี้
ครับผม ครับ
เจ้าของเขาพี่เขายังไม่ได้ขี่เลยแฟนแฟนผู้หญิงพี่ผู้หญิงเนี่ยเอาไปลองขี่ก่อนเลย
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับว่าน่าจะเป็นคอนเซปต์
อยากมีมั่ง ครับ
ประมาณนั้นก็เลย
ครับ
ผ่านไปเดือนเดียวครับ
ครับ
ออเดอร์มา
จนมาโผล่กลายเป็นเป็นคันนี้
คันนี้ลูกค้าถึงกับต้องเข้ามาที่อู่เลยครับ เหมือนกับว่าเข้ามาให้ผมเอารถมาหนึ่งคันมามาเป็นเหมือนเป็นต้นแบบให้ให้ reference อยากได้มันจะมีคันแดงสีแดงที่เป็นแรดฟิงของผมอะที่เคยเอาเข้างานประกวด
อ่า
Hot Rod
ครับ
อ่านั่นแหละ
ไอ้คันที่ถ่ายไปแล้วไม่ได้ลงอ่ะ
ถูกต้องทีเนี้ยคันเนี้ยเขาแบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่แบบพี่ผู้หญิงขี่แต่เขาอยากได้ให้โจทย์มาแล้วว่าขอเป็นเครื่อง
ครับ
Evolution
ครับ
อ่าทีเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเขาให้ก๊อปแบบจากคันสีแดงนั้นน่ะ
อ
มาใส่คันนี้เลยื
ม
เนี่ย ซี แซด bar เป็น อ่ามีเกลียวมีรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็ หลายๆอย่างก็คือให้ reference จากคันคันที่เขาชอบอยู่แล้ว แล้วก็มาเป็นคันนี้นี่แหละ
ทีนี้ที่พี่บอกว่าเหมือนจากไอ้คันไอ้ตัวของไอ้ตัวของแรดฟิงนั่นน่ะ มีมีตรงไหนบ้างที่เหมือน
สปริงเกอร์หน้าแฮนด์
ครับ
เบาะ ถังน้ำมันของรูปทรง รูปทรงทุกอย่าง ท่อไอเสียนี่หลักๆเลย เหมือนจะเหมือนคันคันสีแดงแรดฟิงเลยครับ
ครับ ครับพี่
ซี แซด bar แค่ว่าคันแรดฟิงอ่ะมันจะเป็นห่วงคล้อง
ครับ
แต่อันนี้เขาขอเป็นรูปหัวใจนะอ่าครับอ่า
ครับอ่าฮะ แล้วที่ไม่เหมือนนะพี่
ที่ไม่เหมือนก็คือสีไง <laughs> แล้วก็เครื่องยนต์เครื่องยนต์สี
<laughs> ครับ ครับ
อ่าน่าจะเท่านั้นครับ อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลย
ครับ
แกะกันออกมาเลย
แล้วมันมีของอะไรที่พี่เขาเลือกเพิ่มเติม ให้ใส่เฉพาะเจ้าคันนี้บ้างไหมครับ
ก็น่าจะมีพวกอย่างอ่าเนี่ยครับมาพี่เขาขอคอมเมนต์เป็นขอเป็นฝามงกุฎนะอ่าฝาครอบกองขอเป็นแบบก้นหอยแบบอ่างานงานสร้างแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนั้นเฉยๆก็ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากคันนั้นไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษครับ
แล้วระหว่างทำ
ครับ
มีการ confirm กันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างพี่คันนี้
ผมเนี่ยเป็นอะไรที่ลูกค้า ชอบและถูกใจมากเพราะว่าเวลาผมลงมือทำรถเนี่ยลูกค้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยล่ะทีนี้ทำอย่างหนึ่งอัปเดตอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งอัปเดตอย่างหนึ่งใช่แต่บางทีลูกค้าตกใจนะบางทีอ่ะไอ้รูปแบบที่เขาเคยเห็นนะ เขาเคยเห็นแต่สิ่งสวยงามที่รถที่ทำสีแล้วชุบแล้วเงาแล้วแวววาวอะไรแล้วเนี่ยทีเนี้ยเวลาเขามาเห็นงานเนื้อเหล็กมันบางทีเราเนาะแบบ มือจับบ้างอะไรบ้าง
อืม
เหล็ก ชิ้นงานทั้งเฟรมทั้งถังทั้งทุกอย่างมันเป็นสนิมมันดำมันด่างอะไรอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปไปอ่ะอุ้ยมันจะสวยเหมือนแบบที่เราจะเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยแทบจะ
ครับ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เป็นแบบนี้แล้วก็แบบเราต้องอธิบายให้ว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรครับตรงนั้นก็แล้วเรื่องรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
ถ้าเราทำตามแบบตาม reference นะส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาอะไรครับก็จบจบไป
แล้วด้วยความที่พี่เขาเป็นผู้หญิง แล้วเวลาพี่ส่งขั้นตอนในการทำไปให้เขาอย่างเงี้ยการที่เขาเคาะกลับมาหรือว่าการเปลี่ยนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างจากพวกเราผู้ชายไหมหรือว่าเขามีอะไรที่มันดูอาจจะพิเศษกว่านั้นไหมในการที่เขาขออะไรให้เราทำ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่พี่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยได้ตัดสินใจเองด้วยเหมือนกับว่าแฟนเขาอ่าผมมีอะไรผมจะส่งให้สองคนแหละทั้งเจ้าของรถทั้งแฟนเขาก็คือแต่แฟนเขาจะเป็นคนตัดสินใจอีกทีหนึ่งเฮ้ยขอปรับเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ แต่เป็นไปได้ว่าคนที่โดนมาก่อนอาจจะเป็นพี่ไอ้ผู้ชายก็ได้
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาโดนตึ้งตึ้งๆมาแล้วเขาค่อยเอามาให้เรา
ใช่ใช่
<laughs> กองมาก่อนโอเคพี่คันนี้กว่าจะ
ใช่
อ่าเสร็จใช้เวลาการทำนานแค่ไหนพี่
คันนี้รู้สึกว่าไม่ถึงสี่เดือนด้วยครับความจริงลูกค้าอยากขอรับรถอะภายในพฤศจิกา
อ๋อ ครับ
ผมรู้สึกว่าผมส่งไปตั้งแต่ตุลาผมผมส่งรถก่อนคันนี้ก็คือเร็วเร็วเร็วกว่าดีลที่ที่คุยกันไว้ใช่
พี่แน็กก็คือสมมุติว่ามันมีโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยในส่วนของอันไหนที่มันเป็นของที่สามารถหาได้ในอู่หรือว่ามีทำอยู่แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือในสิ่งที่พี่วางใส่ไปแล้วหรือว่าต้อง custom ให้มันตรงตามองศาหรือว่าอะไรยังไงพวกนี้
ครับ
ผมพูดถูกไหม
ถูกครับถูกถูก
พี่เลยใช้เวลาประมาณนี้ประมาณแค่ สามสี่ เดือนในการที่ทำในแต่ละคันครับผมคันนี้พอเจ้าของเขาเห็นแล้วเขารู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่าถ้าเอาแชทให้ดูนี่ได้นี่แบบจะดีมากเลยแบบมันเป็นความรู้สึกที่มันดีต่อคนทำด้วย
ครับ
อ่าลูกค้าคือ เหมือนกับว่า happy ตลอดในการเวลาเราอัปเดตโปรอ่าหมายถึงว่าทำสีมาแล้วอะไรแล้วนะช่วงที่เราประกอบช่วงที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าลูกค้าก็จะแบบ happy ทุก ทุกครั้งที่เราส่งไป
ครับ
อ่าทั้งทั้งทั้งแฟนเขาทั้งตัวเจ้าของรถเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามาลองนั่งดูก่อนส่งยังพี่
อ่ามาลองนั่งดูตั้งแต่ที่ประกอบเสร็จติดเครื่องได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็รถเสร็จมาลองขี่ที่อู่เลย ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นในพวกองศาพวกอะไรจบแล้ว
<laughs> จบครับ
ทีนี้ก็เหลือแค่สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปให้เห็นกับตาแค่นึง
ใช่ใช่ใช่
โอเคสำหรับคนที่มีโปรเจกต์อยากจะทำรถ chopper สไตล์แน็กเนี่ย
ครับ
ถ้าอยากจะเอารถมาให้พี่ทำต้องทำยังไงบ้าง
ก็ถ้ามีรถอยู่แล้วก็อ่าเอารถมามาคุยกันหรือว่าจะส่งอ่าทางแชทคุยกันก่อนได้แต่ อ่าถ้าไม่มีรถเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าอ่าแต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงกว่าใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคุยรายละเอียดกันจริงๆครับแล้วก็สำหรับฝากนิดนึงสำหรับแบบอ่าคนที่จะเล่น
ครับ
custom อะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
custom เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะสบายเนี่ยมันไม่มีแน่นอนมันมีแต่ความลำบากทีนี้จะลำบากจุดไหนอะไรยังไงก็หลากหลายครับแต่บอกได้เลยว่ายังไงขี่
อืม
custom มันเท่แน่นอน <laughs>
ครับพี่ อีกนิดนึงคือมันควรจะต้องศึกษาอะไรมาก่อนไหมหรือว่าถ้าพี่เอ่อเรามีความชอบในส่วนของ custom อย่างเงี้ยเวลาแลกเปลี่ยนกับช่างเนาะ
ครับ
มันควรจะต้องมีอะไรในหัวหน่อยอ่ะคือผมผมผมต้อง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เรียกว่าไงหาสไตล์หรืออะไรที่ผมเป็นผมพอสมควรก่อนถึงจะค่อยออกแนวว่ามาคุยกับพี่แล้วโอเคจบตรงนี้นะใช่ไหมพี่
ครับ ใช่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 
ไม่งั้นก็ต้องโยนโจทย์กลับไปแล้วก็ต้องไปหากันอีกครับพี่
ใช่ใช่ใช่แต่ผมก็มีครับสำหรับแบบแนวทางเลือกให้สำหรับลูกค้าในลักษณะที่ว่าถ้าคนเล่นรถแล้วเนี่ยบางทีอย่างอย่างที่เป็นเครื่องยนต์โชเวลเครื่องยนต์เก่าๆอะไรเงี้ยผมก็อยากจะให้สำหรับคนที่ว่าแบบพอเป็นรถแล้วอะไรเงี้ยถึงจะอยากทำให้แต่ถ้าเกิดคนไม่เคยเล่นรถเลย
โอ ครับ
chopper ไม่เคยเล่นมอเตอร์ไซค์เก่าอะไรเงี้ยพอมาเล่นรถเครื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมันก็มีงอแงบ้างครับรถพวกเนี้ย
อืม
ทีเนี้ยเราเราแต่ถ้าเขาอยากได้จริงอันนี้ก็ต้องคุยกันก่อนอะไรเงี้ยครับอยากให้คุยกันก่อนแล้วก็เรื่องของงบประมาณด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับในแต่ละเครื่องยนต์ในแต่ละคันมันก็แตกต่างกัน
แต่ถ้าเป็นเรื่อง maintenance น่ะพี่นักมีอะไรแนะนำมีอะไรไอ้หลังจากที่ทำไปแล้วแล้วสมมติไอ้นู่นพังไอ้นี่พังก็มีอะไรที่จะพอจะช่วยเหลือลูกค้าได้บ้างไหมฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับที่เราจะต้องรับผิดชอบในส่วนตรงนี้นะ
ครับ
อย่างเรื่องเฟรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราทางอู่รับรับผิดชอบตลอดชีวิตอายุการใช้งานอยู่แล้วอ่าแต่ทีเนี้ยเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของ
ครับพี่
maintenance เครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรต่างๆหรือว่าวัสดุสิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยทางอู่เราส่วนใหญ่ลูกค้ามีอะไรก็ยกมาให้ทางเราดูแลตลอดครับ
ก็เหมือนแบบว่าอ่าการใช้งานถ้ามีการสึกหรอหรือมีการเสื่อมสภาพหรือว่าอะไรอย่างนี้พี่ก็เหมือนเป็น
ครับ
one stop service
ถูกต้องใช่
ในการที่มาซ่อมบำรุงมัน
ก็ทุกวันนี้ที่ที่อู่อะไม่ได้รับงานนอกเลยเพราะว่ารถที่ทำเราอะออกไปเยอะใช่ไหมทีเนี้ยลูกค้าถึงเวลาก็ต้องเข้ามา
ฮะ ครับ
service ที่เราถึงเวลาเข้ามา service ที่เราแล้วผมทำคนเดียวทีเนี้ยก็เลยไม่ได้รับงานนอกเลยรับแต่งานของลูกค้าเรานี่แหละครับ
ครับ ครับ
วนเวียนกันเข้ามา
จริงๆมันก็อุ่นใจนะสมมติว่าถ้าผมเอารถมาทำแล้วอย่างเงี้ยอย่างเครื่องเนี่ยเรื่องใหญ่
ครับ ครับ
คนอ่าคนอื่นอาจจะคุยไม่จบแต่ถ้าพี่บอกจบผมเอานะผมก็โอเคอยู่นะพี่
<laughs> ครับ
โอเคสมมติว่าถ้าผมจะอ่าติดตามผลงานของพี่ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็หลักๆเลยผม Facebook เลยครับอืมเป็นภาษาไทยอะครับ Nack Automotive Shop ครับ
ครับผมโอเคไว้โอกาสหน้าเขามากวนพี่ใหม่ครับพี่
ได้เลยครับเดี๋ยวมีอัปเดตอีกเยอะเลย ครับ
อ๋อ มีข่าวไหมว่าไอ้ Hot Rod นี่มันจะสรุปปีละครั้งหรือสองปีครั้ง
อันนี้แค่แว่วๆมาเหมือนกับว่าจะมีงานไม่รู้ว่างานอะไรเหมือนกันแต่อาจจะเป็นปีหน้าอาจจะเหมือนมีงานประกวดมีงานอะไรต้นปีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็
อ่าฮะ ครับ
ยังบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้เป็นข้อมูลที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าแต่คิดว่าน่าจะมี
ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีปีละครั้งเนี่ย ทำรถเหนื่อยไหม
ชอบสิครับมันเหมือนกับว่า
อ้าวเหรอฮะ
กระตุ้นวงการ
อ๋อ
เราต้องใช้ว่ากระตุ้นวงการแล้วทำให้วงการ อ่ามีสีสันแล้วก็ช่างอย่างผม ไม่ใช่ช่างอย่างผมด้วยช่างอู่อย่างผมและอู่ที่ทำเหมือนผมและช่างที่ทำเกี่ยวกับระบบงาน custom ในสายงานเดียวกัน
ครับ
เขามีงานทำกันหมด
ครับ
เขามีรายได้
แล้วปีที่แล้วเด็กมาเยอะนะพี่
ครับ
เด็กหน้าใหม่มาเพียบเลยอะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องขยับหนีบ้างนะพี่นะ
เด็กรุ่นใหม่ ที่เกิด
ครับ
มาทำรถ custom แม้กระทั่งด้านงานเครื่องงานเฟรมงานสีเยอะครับตอนนี้
ครับ
อยากอยากให้บ้านเรานั่นแหละผลักดันเรื่องพวกนี้ด้วยแหละอีกอีกอย่างหนึ่ง
ได้ครับ ยังไงก็ติดตามผลงานของพี่แน็กได้ที่ป้ายนั้นเลย Nack Automotive นะฮะพี่
<laughs> ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แน็กมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ